กันดีกว่านะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้บ้านในฝันของคุณไหม ขอไพ่หนึ่งใบเลยค่ะเพราะใหญ่มาก คุณมีเกณฑ์ที่จะได้บ้านในฝันของคุณไหม คุณได้ไพ่ของราชาไหมคะไพ่ราชาขึ้นอย่างเงี้ยมันก็แสดงว่ามีโอกาสนะคะ ที่จะได้บ้านในฝันแต่มันมาจากการทำงานในระดับราชาก็คือต้องทำงานหนัก แล้วก็ความที่เป็นราชาไหมคะมันก็จะแปลว่าคุณต้องเป็นคนมีทักษะในการพูดพูดเก่ง ปรากฏตัวต่อสังคม คุณต้องมีความโดดเด่นกว่าคนอื่น และที่สำคัญคุณต้องรู้จักปรับตัวกลมกลืนเข้ากับคนอื่น นี่แหละค่ะ คุณสามารถที่จะดิวสินค้าหรือธุรกิจอะไรที่มันใหญ่ ๆ ได้นะคะ แล้วก็ทำได้สำเร็จด้วยสิ ดังนั้นความฝันในการที่จะมีบ้านในฝันของคุณเนี่ยมาจากความเก่งของคุณ มาจากการทำงานไม่ใช่โชคลาภฟลุกๆนะทำงานหนักแต่ทำงานได้ผลตอบแทนสูงมันอาจจะแปลว่าทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศเนี่ยถ้าคุณเป็นนายหน้าค้าที่ดินนายหน้าเช่าอสังหา คุณจะได้เงินก้อนใหญ่มาก ๆ เลยนะคะ คุณอาจจะได้ลูกค้าต่างชาติต่างภาษา แล้วทักษะของคุณเนี่ยจะเป็นเอเจนต์หรือเป็นคนขายที่ทุกคนประทับใจในรูปลักษณ์การพูดคุย ความคล่องตัวของคุณนะคะ ดังนั้นโอกาสที่คุณจะมีบ้านในฝันอันมาจากการทำงานของคุณและเก่งมากๆด้วยมีอยู่แค่เอื้อมค่ะ ขอให้ใช้ความเก่งใช้ทักษะในการพูดของคุณให้มีประโยชน์นะคะ และคุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการค่ะ สวัสดีค่ะ